สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาว YouTube นะครับ FC ทั้งหลายนะครับ วันนี้มาพบกับ SUMITOMO SH210F6 นะครับ ใบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 เครื่องยนต์ Isuzu Direct 16 วาล์วนะครับ 4HK1X ปั๊ม Kawasaki K3V น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 21 ตัน 500 กิโลนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 4.5 ล้านนะฮะ ไม่มีกล้องมองหลังครับตัวนี้ครับ น่าจะยังกักไว้อยู่ครับ F6 ครับ กำลังเป็นที่นิยมครับ ประหยัดน้ำมันครับ 16 ชั่วโมงต่อ 1 ลิตรนะครับ 200 ลิตรนี่อยู่ที่หน้างานว่า ดินอ่อนดินแข็งนะครับ 200 ลิตรนี่อยู่ได้ 2 วัน 3 วันครับ น้ำมันนะครับ มุกีอยู่ที่ 0.9 ครับ บูมเสริม 3 แฉก เครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ เทอร์โบชาร์เจอร์นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 158.9 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ 1,800 รอบนะครับ เหลืองดอกคูณครับ นำเข้ามาจากอินโดนีเซียครับ โดยบริษัทลิสเวย์ครับ กับทีมงานเซียตู่ครับ นี่เบอร์ 2 ครับ ขับโดยพี่เลิศนะ เบอร์ 1 ขับโดยพี่ต่อมนะครับ เบอร์ 1 นี่น่าจะปาไป1,000 กว่าชั่วโมงแล้วครับ นี่เบอร์ 2 ประมาณ 600 ชั่วโมงครับ งาน โครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ งานขุดลอกคลอง ตามเลือกสวนไร่นานะครับ ทำฝายเป็นฝายชะลอน้ำครับ กันน้ำกระแทกนะครับ กันน้ำไหลแรงครับนี่เป็น ร่องน้ำที่มันไหลลงมาจากเขาครับ น้ำกระแทกดูความลึกของร่องน้ำครับ อย่างลึกเลยครับ นี่เป็นตำบลที่ 3 นะครับ ที่ทำมานะครับตำบลแรกที่ตำบล ทองหลางนะครับ ตำบลที่ 2 ก็ตำบลเจ้าวัดครับตำบลที่ 3 นี่ก็ น่าจะขึ้นอำเภอมะไร่ครับ น่าจะบนตำบลมะไร่ครับตรงนี้ บ้านหนองปลือครับ พี่เลิศนะครับ กับน้องเมย์ครับสองพ่อลูกมือหนึ่งมือสองครับส่วนผมมือสามครับ เลือกก็จะให้โอกาส ผมได้ขึ้นขับ ได้ลองขับนะครับ ผมขับเองก็จะเป็นโหมดธรรมดานะครับไม่เร่งเครื่องมากนะครับไม่คุ้นมือนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ลองไปแล้วหนึ่งรอบนะครับหนึ่งคลิปนะครับพี่เลิศเป็นคนถ่ายให้นะครับ พี่เลิศก็ลงไปบรรยายให้ฟังว่าโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ หน้าน้ำจริงๆนี่น้ำแรงมากครับต้องกั้นเป็นคันเป็นขั้นครับ เพื่อดักน้ำชะลอน้ำครับไม่ให้น้ำบ่าไหลแรงนะครับ บาง เจ้าของที่บางแปลงก็เข้าใจครับบางที่ก็ไม่เข้าใจว่า ขุดทำไม แล้วไปยืนเหยียบที่ เหยียบข้าวของเสียหายบางเจ้าก็ไม่เข้าใจก็ไม่ทำครับ แล้วแต่นะครับ เจ้าเข้าใจก็ตามเนื้อผ้า แดดร้อนครับบ่ายบ่ายตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้ว วันอาทิตย์ครับ FC สวัสดี FC จากสปป.ลาวนะครับจากเมืองนอกนะครับ ไม่รู้ประเทศไหนบ้างครับ คอมเมนต์เข้ามาครับบางทีผมก็อ่านไม่ออกครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่รู้ว่าจากประเทศไหนบ้างนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ อีกช่องหนึ่งครับของผมครับแต่ช่องแรกคือเนเน่ครับ คือพลาดไปแล้วครับช่องนั้นครับคนติดตามตอนนี้ก็ จะ 3,000 แล้วครับแต่ โดนบล็อกครับเพราะว่า ใส่รหัสผิดเกิน3 ครั้งครับ รหัสปลดล็อก Gmail นะครับ มันล็อกมาจาก ประเทศสิงคโปร์เลยครับ เปิดใช้งานไม่ได้ครับ ขนาดให้ร้านเก่งๆร้านโทรศัพท์เก่งๆที่ในอำเภอบ้านไร่ทำให้ยังทำไม่ได้เลยครับ โดนระงับ มาจาก สิงคโปร์ครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องมาสร้างช่องใหม่ครับชื่อสุดทางรักนะครับ ก็ได้ แรงสนับสนุนจากพี่เลิศนะครับคอยให้กำลังใจคอย เมื่อผมมาก็ให้ขับขึ้นขับรถมั่งให้ถ่ายคลิปให้มั่งครับ ก็ครูพักรักจำครับ ก็อาศัยอยู่ใกล้บ้านครับวันอาทิตย์ก็มาหาแกทีครับ นานครับมีโอกาสก็มาครับ วันหยุดวันอะไรครับ ก็ขอขอบคุณทีมงานเสียตูนะครับ ก็นัดกันว่าจะไปเจอกันที่อบต.ทองหลางครับวันนี้แต่ไม่ได้ไปครับเพราะอยู่นั่น มีฮิตาชิ ZX 200รุ่น1กับโกเบนะครับเก็บงานไปแล้วน่าจะเสร็จไปแล้วนะครับ ส่วน Sumitomo เบอร์1นี่ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้ไปครับมาหาพี่เลิศครับมาธุระ บ้านไร่ก็เลยแวะมา ก็เสร็จจากนี้ก็ จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งนึง เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ในบรรดารถขุดนี้ก็มีหลายยี่ห้อนะครับจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามียี่ห้อไหนบ้างครับที่ใช้เครื่องยนต์ Isuzu Direct 16 วาล์ว CHK1X ตัวนี้ครับ ก็มี Hinomax นะครับ 220 LC นะครับ ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ครับปั๊ม Kawasaki K3V ครับ แล้วก็ เคส ยี่ห้อเคสนะครับยี่ห้อเดียวกับรถตัดครับ ใช้เครื่องยนต์4สูบเหมือนกับตัวนี้นะครับแล้วก็ ติดที่ปากนะครับผมนึกไม่ออกสองยี่ห้อนะครับ Sumitomo Hinomax นะครับที่ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ JCB ตัวแรกครับ JCB 200 SC นะครับก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ส่วนลูกหลังๆมาจะใช้เครื่องคัมมินนะครับ บล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายกันในบรรดารถขุดนะครับ รองมาจาก โกเบนะครับโกเบก็ใช้เครื่องยนต์ของฮีโน่นะครับ JO5E KTG ครับ Sumitomo ก็ใช้มาตั้งแต่ F5 ครับ F5 ก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ส่วนเป็น Sumitomo ขาวแดงนั่นก็ใช้เครื่องยนต์ของมิตซูนะครับ6สูบนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ก็อยู่ในของ ในร่างของ รถในตำนานในคันนึงครับยี่ห้อหนึ่งครับคาโต้นะครับ HD 4สูบเหมือนกันครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ3ยี่ห้อนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยี่ห้อไหนครับ ฮิตาชิ ZX 200 รุ่น 3 นะครับใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ผลิตไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นรถเก่าไปแล้ว หรือเป็น 5G ก็เครื่องยนต์6สูบ 6BG ครับของ Isuzu ครับ Direct Injection ครับ นึกไม่ออกยี่ห้ออะไรครับ วอลโว่ก็ใช้เครื่องยนต์ของเขาเองนะครับเครื่องกัมมิน คอมโซเครื่องเขาเองแคทก็เครื่องเขาเองนะครับ ก็คงจะมีแค่ยี่ห้อนี้แหละครับ 3-4 ยี่ห้อนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ CHK1F เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ชักยาวครับลูกชักยาว มาปั่นปั๊มนะครับปั๊มคาวาซากิ K3V ครับ แรงม้าสูงรอบเครื่องยนต์ต่ำครับทำให้ประหยัดน้ำมันครับ16 ชั่วโมงต่อ 1 ลิตรนะครับ กับ Sumitomo คันนี้นะครับ PM 7,000 ชั่วโมงครับ สำหรับบริษัทลิสเวย์นะครับ Sumitomo คันนี้นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ประมาณ 4.5 ล้านนะครับลองลองน้องแคทนะครับ ลองลองแคทลองลองโกเบนะครับแคทก็ประมาณ 4.9 ล้านนะครับเงินสดนะครับนี่ก็ประมาณ 4.5 ล้านนะครับ โกเบก็ประมาณ 4 ล้าน 4.5 ล้าน 4.6 ล้านครับประมาณนี้นะครับ อยู่ที่คนชอบครับอยู่ที่ใครเคยใช้ยี่ห้อไหนก็ว่ายี่ห้อนั้นดีนะครับส่วนตัวผม เป็นคนถ่ายทอด คลิป ก็ได้หมดครับ ถ่ายได้ทุกยี่ห้อครับไม่ว่ารถเก่ารถใหม่เมื่อก่อนหน้านี้ก็ผมก็ไปถ่ายโคมัสุ PC 200รุ่น1นะครับ เจ้าคุณปู่ครับ ถอดหัวแยกปูนพื้นสะพานนะครับแถวบ้านผมนะครับ ก็ใส่บุกี้ครับผมก็ถ่ายไป นานาสาระครับ รถใหม่มั่งเก่ามั่งนะครับ ส่วนว่าเป็นเขตในอำเภอบ้านไร่นี่ก็ ตอนนี้เน็กเกนกำลังบูมครับในเขตอำเภอบ้านไร่ก็มีของ กำนันครับของพิยะนะครับ เขตทางเนินขามเขตทางหันคาก็ของเสียเบิร์ดนะครับแคทเน็กเกนนะครับ PC 210รุ่น10นี่ก็ ตอนนี้ เพื่อนของเสียต่อก็เสียตูก็ออกมาตัวหนึ่งแล้วครับแล้วสก่อนนั้นเขาก็มีรุ่น8ครับ2คันนะ เขตนี้ ประหยัดน้ำมันครับเครื่องยนต์ รอบเครื่องยนต์ต่ำครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากครับสำหรับ Sumitomo คันนี้นะครับ ประหยัดครับ ไม่หนีโกเบเลยครับเรื่องความไวนะครับเรื่องความไวเรื่องการกินน้ำมันนะครับ บริษัทลิสเวย์ตอบโจทย์ได้อย่าง ตีโจทย์ได้อย่างแตกเลยครับ สามารถทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้นะครับ16 ชั่วโมงต่อลิตรครับ ทำได้ยังไงครับ ซึ่งก็ประหยัดกว่ารุ่น F5 นะครับ F5 ก็เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้ประหยัดกว่า F5 น่าจะอยู่ที่ประมาณ 14 ชั่วโมงครับ 14-15 ชั่วโมงต่อลิตรนะครับ ส่วนมา F6 นี่ก็ 16 ชั่วโมงต่อลิตรนะครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยนะ แต่ตอนนี้ก็น้ำมันก็ สมน้ำสมเนื้อครับไม่แพงเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงแมคโครแต่ก่อน 1,700 นะครับ ตอนนี้ก็ปรับราคาเหลืออยู่ 1,600 ครับ บางเจ้านะครับ บางเจ้าก็ยังคงราคา 1,600 1,700 อยู่ครับ ปั๊มตัวเดินไวมากครับ ลองขึ้นไปสัมผัสขับดูแล้วนะครับ แตะ control นิดเดียวนี่ ไปเลยครับ ส่วนยี่ห้อ Sunny SY215C AEC รุ่น 10 นะครับ ใช้เครื่องยนต์4สูบเหมือนกันแต่เป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi Common Rail ครับ ปั๊ม Kawasaki K7V ครับ น้องใหม่มาแรงครับตอนนี้ Sunny กำลังตีตลาดตีตื้นขึ้นมายี่ห้อ Sumitomo ครับ ตัวเขตบ้านเราตอนนี้ก็มีอยู่เจ้าเดียวครับ เขตชัยนาทนะครับนายกป้อมนะครับ SH210 เอ้ยไม่ใช่ครับ Sunny SY215C ครับ เขตอำเภอบ้านไร่นี่ยังไม่มีนะครับ เนินขามนี่ออกมา1คันครับ แกะกล่องเหมือนกันครับ SY215C ในตอนนี้ไปทำงานที่หน้างานที่อ่างทองนะครับ ของพ่อของน้อง กิ๊กนะครับ ขับอยู่ครับ ที่นานะครับ กิ๊กก็ขับแกะกล่องเหมือนกันครับกับ ฮิตาชิ 5G นะครับ อ๋อมียี่ห้อนะครับจอห์นเดียก็เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ครับ CHK1X ตัวนี้นะครับ รถขุดจอห์นเดียนะครับ ก็เป็น4เจ้าที่ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ4เจ้า5เจ้าครับ